อันยอนยอนครับเพื่อนๆกับพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ แน่นอนครับว่าก่อนที่ผมจะไปเที่ยวนะครับ ก็ต้องทำรีวิวอะไรให้ครบถ้วนนะครับ ก็เลยทำเซิร์ฟเอเชียเสร็จนะฮะจาก ตัว Awake ไป สาม ตัวนะครับ เกาหลีก็ Awake ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ลุงอาราก้อนนั่นเองลุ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 งว่าไงลุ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 ง
빛의 가호가 우리의 곁에 있다.
ลุงผู้มีของใหญ่และยาวนะฮะใหญ่ยาวเหมือนเดิม รู้สึกใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ยาวเท่าเดิมหรือเปล่า อันนี้คือลุงอาราก้อนเดิมนะครับ ยาวเท่านี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มาก นะฮะ แต่ว่าพอ awake มาแล้วเนี่ยเหมือนจะแก่ ดูดูหน้าลุง ทำไมทำลุงอย่างนี้วะ <laughs> เฮ้ยทำไมทำลุงอย่างนี้ ลุงไม่ได้แก่ขนาดนั้นหน่อยนี่ลุง ตอนนี้ลุงก็ว่าแก่แล้วนะ ลุงลุงลุงแก่หนักเลยครับดูรูปลุงดิโอ้โห แบบแก่ประมาณยี่สิบปีอะ <laughs> คือ แต่ลุงใหญ่ขึ้นอะแต่ลุงยิ่งแก่ยิ่งใหญ่นะ เออ ยิ่งใหญ่จริงๆ ดูดิโอ้โห นะฮะ อ๋อถ้าฟันยัง อ๋อถ้าฟันยังเท่เหมือนเดิมนะครับ skill ปืน ยอดตุ้ม นะครับ skill awake เยดเค เพิ่งได้เห็นเหมือนกัน เยดเค ลุงโคตรหล่อ โอเค ทุกคนคงแบบอยากฟัง skill เลยใช่ไหมโอเค อธิบาย skill ก่อนนะครับ passive ของลุงอาราก้อนนะครับ เพิ่มจุดอ่อน damage ให้กับทีมนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งเราทั้งทีมนะครับ ลบลดเขาเรียกว่าไง โดน damage จากธาตุไฟอ่ะ เออ น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้าเป็นธาตุไฟตีเขาอะครับ จะโดน น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ การโจมตีธรรมดานะครับ ของลุงอาราก้อนนะครับ จะ จะนะครับ จะลดเกจ awake ฝั่งตรงข้าม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดทั้ง speed ทั้งเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ตีธรรมดาด้วย โดยที่ว่าลุงอาราก้อน passive แบบนี้นะครับ น่าจะลงเกริอุสอย่างแน่นอน บอสตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วยลดเกจ awake เกริอุสได้ตลอดเลย ผมว่าค่อนข้างจะ พอใช้ได้นะ เดี๋ยวยังไงต้องลอง ให้ระดับเทพๆเขาทำของมาลองทำลงดูก่อน เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนึงว่ามันใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ เอาเป็นว่า skill มันทำมาประมาณนี้นะฮะ ต่อไปครับ เอ่อ skill และ skill เดียวนะครับ ลุงแล้วก็มี skill เดียวเหมือนเดิม มีปืนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage กายภาพ สาม เป้า ทะลุ buff นะครับ แล้วก็เร่ง turn สาม turn ก็โอเคนะ ทะลุ buff ด้วยเร่ง turn สาม turn ด้วยนะครับ โหลุง <laughs> ชอบลุงว่ะ <laughs> ลุงเท่หาย ชุดแม่งอย่างกับชุดชุด guild war นะ โอเคอะนะครับ skill เวทนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามเป้านะครับ แล้วก็ เพิ่ม โอกาส critical ให้กับทั้งทีมนะครับ หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn ด้วยกัน ก็คือเพิ่ม cri rate นั่นแหละนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีม หก turn นะครับ ขอดู skill อีกทีได้ไหมอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คอมีคอสปีน่าด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูนะ มี costume ใหม่ของเกาหลีด้วยฮะ พังยาโหลุง ปืนใหญ่ลุงยังใหญ่เหมือนเดิม ลุงมีแต่ของใหญ่ๆนะ ดูลุงมาทั้งลุงเอาเรือมา โอ้โห ไอ้เหี้ยลุง skill ลุงโคตรเท่ โหลุงแบบคำรามเลยนะทรงสเรโคไรใครล่ะ ขออีกทีได้ไหมลุง ผมชอบ skill นี้ลุงมาก ลุงมาสามปืนเลยนะ โอ้ เทคโคตรนะฮะ แต่แก่มากเลยนะลุง ลุงก็จะแบบเหมือนชานเซลเลอร์ที่ awake แล้วหนุ่มแล้วหล่อถอดหมวกหล่อเลยนะ แต่ลุงบอกว่าเออคงลุงแก่กว่าเดิมแล้วกันนะ เปลี่ยนเปลี่ยน step นะ เทรนคนแก่ก็มา <laughs> นะครับ โอเค นี่ก็เป็น พรีวิวสำหรับลุงอารากอนนั่นเองนะครับไหนๆแวะมาแล้วนะครับ ดู costume ใหม่นิดนึง ครับว่าเกาหลีเขามีคอสเขาดูอะไรอ๋อลุงมาพร้อม costume โอ้โหลุง ลุงเหมือนตัวเนี่ย เหมือนตัวที่เป็นลุงแก่ๆอยู่ในเรื่องไอ อะไรวะ อาร์ อี Zero อะที่มันที่ภรรยาเขาเสียไปแล้วเขามาล้างแค้นอะ ที่ใช้ถือที่ใช้ดาบอะเออลุงอันนี้เหมือนลุงเลยนะ เดี๋ยวขอดูชุดลุงหน่อย
세븐 나이츠를 위 하여
เนี่ยเนี่ยมีชุดคอสเนี่ยที่ลุงแบบหล่อมากโคตรหนุ่มนะครับ
세븐 나이츠 를 위 하여
แล้วพอชุดนี้ลุงบอกลุงขอไปทางแก่บ้างนะดูดาบลุงเป็นดอกไม้เลยนะ
세 븐 나
<laughs> ลุงน่ารักไปเปล่า โอ้น่ารักดีนะลุงอารากอนนะฮะ อ่าสปีน่า
나 같은 건,
อุ้ยน่ารัก
나 같은 건
นะฮะ
언제 나 혼자예 요.
โหฟ้าเหมือนเล็มเลยอะ นี่มาตีมไอทีโร่หรือเปล่านะครับ เอลิสมีชุดด้วยเหรอ โอ้ชุดนี้ใช้ได้นะเน
내가 너무 강 한 건
ี่ย น่ารักอยู่นะ เอ้ยผมว่าน่ารักอยู่อ่ะชุดนี้จริงๆผมชอบนะ โอ้ยแต่แบบบี้ผมนี่โคตรหมดอะโคตรไม่มีบี้เหลือโอ้ยผมยาวสลวยสวยเก๋มากเลยอะ โอ้โหปล่อยผมทีนี้ยาวขนาดนี้เลยเหรอ
기 죽 기죽지 마. 내가 너무 강한 건.
โหก็น่ารักดีนะฮะ เป็นชุดของเอริสนั่นเอง ง้อคอนนี่จุ่มจิ๋มเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> จิ้มจุ่มจุ่มจิ๋มนะฮะ ไลอันมีชุดอะไรมันก็ชุดกิววอลป่ะ อ๋อชุดกิววอลเหมือนเดิมนะฮะ
별 볼 일 없는 전투구만.
โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรวะ พรีวิวนะฮะสำหรับลุงอารากอนนั่นเองนะฮะ คิดว่าคงลงเกริอุสได้นะครับ อารีนานี่ไม่ทราบนะครับ แต่คงเดี๋ยวคงมีคนลองแหละนะครับ เกาหลีมันมีคนลองอยู่แล้วนะฮะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เดี๋ยวมีคนเอามา จัดให้ดูแน่นอนว่า ลุงแกเอาไปลงแล้วลุงแกไหวไหมนะฮะลุงแก่เกินจะลง arena แข่งตีกับคนอื่นหรือเปล่า นะครับ เอาเป็นว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยดีไซน์ดีไซน์เนี่ยไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมมากนักนะครับเอาเป็นว่าเหมือนเปลี่ยน costume มากกว่านะครับหน้าตาลุงนี่คล้ายๆของเดิมนะครับเพิ่มเติมคือความแก่ความหัวขาวนั่นเองนะฮะส่วน skill Awake นี่บอกเลยเทมอกผมชอบโคตรนะฮะแอนิเมชันโคตรเจ๋งเลยอะแบบเป็นเรือมายิงปืนใหญ่สามอัน <laughs> ลุงมีรถปืนใหญ่ไม่พอลุงมีเรือปืนใหญ่ด้วยนะครับสมเป็นผู้นำทัพจริงๆโอเคครับยังไงก็ ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับครั้งหน้าถ้ามีตัวใหม่มาก็จะมารีวิวให้ฟังอีกเช่นเคยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะสำหรับวันนี้ละแอดก้องลาไปก่อนบ๊ายบาย